ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตัวรุ่นจาก MICHIGA วันนี้ผมก็เสนอด้วยตัว Subaru Forester X นะครับ 2008 ถึง 2012 ในตัววิทยุเดิมของตัว Forester X ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นวิทยุที่มีจอภาพเป็นจอ 2 ดินนะครับ MP3 แล้วก็เราต้องการจะเปลี่ยนจอพวกนี้ให้กลายเป็นเครื่องเล่นจอ Android ติดรถยนต์เราจะไปต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นอุปกรณ์ที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยเราใช้จอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีกรอบนอกนะครับเป็นสีเทา ออกจะดำนะครับมีช่องแอร์อยู่ด้านล่าง 2 ช่อง ในตัวนี้เนี่ยฮะจอของ MICHIGA รุ่นนี้ก็จะเป็นจอที่เป็นจอ Capacitive นะครับมีหน้าจอขนาด 9 นิ้ว มี ROM ขนาด 32 กิกนะครับแล้วก็มีแรมอยู่ที่2 กิกนะครับมี CPU processor ที่ 4 core สามารถจะเล่นจอพร้อมกันได้ 2 จอนะครับเรียกว่า Multi Window นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ล้ำสมัยทีเดียวพร้อมกันนั้นเราก็ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน YouTube และ Google Map มาใส่ไว้ในเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว ก็มาดูกันนะครับว่าด้านหลังเขาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับในด้านหลังของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวชุดเฟรมพลาสติกนะครับที่มีกิ๊บล็อกจุดต่างๆที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดตัวที่เป็นโครงสร้างของ Android ที่อยู่ตรงกลางนะครับเป็นสีเทาดำนะครับมีที่เสียบปลั๊กต่างๆในปลั๊กของเขาก็จะมีปลั๊กสำเร็จรูปที่มาพร้อมกับเซ็ตสำเร็จรูปแบบนี้ไม่ต้องตัดสายไฟเลยนะฮะ ในชุดเขาก็จะมีปลั๊กไฟแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นปลั๊กไฟสำเร็จรูปนำตัวปลั๊กไฟ2ชุดนี้ต่อเข้าด้วยกันนะครับตัวนี้เสียบเข้าที่ท้ายของตัววิทยุ Android ตัวนี้ก็เสียบไว้ที่ท้ายของวิทยุตัว ปลั๊กเดิมของวิทยุที่ถอดออกมานะครับเสียบเข้าชุดนี้พอดีมีตัวชุดแปลงเสา FM อยู่ในเครื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับในชุดที่มากับรถของเขาเนี่ยหัวแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่ส่วนที่ FM ที่เสียบเข้ากับตัวจอเนี่ยนะฮะจะเป็นหัวกลมนำมาเสียบเข้ากับตรงช่องตรงนี้ นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ต่อไฟเข้าเนื่องจากว่าเสาของตัวรถนะครับตัวเดิมเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวถังรถก็ได้เขามี booster ในตัวจะไปต้องมีไฟเลี้ยงด้วยครับในชุดสำเร็จรูปของตัว Forester นะครับ Android รุ่นนี้เนี่ยนะก็จะมีปลั๊กไฟขยายระบบไม่ว่าจะเป็นชุด AV in นะครับในกรณีที่เราต่อกับตัวทีวีดิจิตอลเข้านะครับหรือว่าเป็นลักษณะของกล่อง car Wi-Fi มาเข้าก็สามารถทำงานได้นะครับ AV out มี Subwoofer เสียง Subwoofer out นะครับเป็นแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะต่อพวก Subwoofer หรือพวก Bass Box ใส่ไว้ในรถได้นะครับพร้อมกับ BP out 2 ชุดที่เป็นแบบนี้ครับในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีตัวเสาที่เป็นเสา GPS มาด้วยในเคสที่เราใช้ตัว Google Map เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เสา GPS นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเผอิญเราจะต้องใช้ Map แบบออฟไลน์นะครับเราก็ดาวน์โหลด Map Application พวกนี้มานะครับแล้วก็มาต่อเข้ากับเสา GPS แบบนี้ที่เราแถมมาให้แล้วก็จะมีชุดกล้องถอยหลังนะครับพร้อมปลั๊กกล้องนะครับแบบกล้องแบบนี้มีสายยาว 5 เมตรที่ดูที่รูปตรงนี้นะฮะเลือกตัวกล้องได้เลยนะครับนี่แถมให้ฟรี และสำหรับในตัวชุดเดิมที่เขาแถมมากับรถเนี่ยนะครับเขาก็จะแถมช่อง USB มาให้ด้วย เป็น USB ชนิดที่เล่นพวก MP3 ในปัจจุบันนี้นะครับพวก USB พวกนี้เราสามารถเซฟไฟล์ที่เป็น MP3 นะครับโดยผ่านช่อง USB ที่แถมมาให้ชุดนี้ เราก็สามารถที่จะนำ USB มาเข้าตรงเซตนี้นะครับเป็นเสียงที่เป็น MP3 เสียงที่เป็น lossless นะครับเรียกว่า FLAC หรือว่าเป็น Wave นะฮะหรือว่าวันนี้ได้พัฒนาไปถึงขั้นโหลดเป็นวิดีโอนะครับใส่ hard disk external หรือใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะครับเป็นไฟล์ที่เป็นขนาดตั้งแต่ 1080p นะครับไล่ลดลงมาจนถึง 360p ก็ตั้งแต่ไฟล์ MP4 MP5 AVI MKV อะไรเงี้ยก็ดาวน์โหลดหนังพวกนี้นะครับมาใส่เล่นในเครื่องของตัวจอ Android ตัว Forester นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในชุด USB เขาจะแถมมาให้ 2 ชุดนะครับเมื่อกี้เมื่อชุดที่แล้วเราก็ต่อกับตัว Flash Drive อีกชุดหนึ่งที่ได้มาเนี่ยชุดนี้เราก็นำมาต่อเข้ากับตัวเป็นชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมขอแนะนำนะครับกล้อง Android หน้ารถนะครับอัจฉริยะเอาไว้สำหรับต่อพ่วงกับพวกจอ Android พวกนี้นะครับต่อเข้าไปทางช่อง USB ที่ 2 ครับไม่ต้องเดินไฟไม่ต้องต่อ อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับเราก็สามารถที่จะได้ภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับเก็บไว้ในกล้อง Android นี้ก็ได้ หรือนำภาพไปเก็บไว้ในตัวของ ROM ที่อยู่ใน Android ตัวนี้ก็ได้ ภาพก็จะบันทึกทั้ง latitude longitude นะครับบอกวันเดือนปีและเวลาเกิดเหตุ แล้วก็บอกถึงความเร็วที่เราขับรถในช่วงเวลานั้นๆ ได้อีกด้วยนะครับสำหรับในกล้อง Android ตัวนี้ก็เป็นการซื้อเพิ่มเข้าไปสำหรับท่านที่ชอบจอ Android ติดรถยนต์นะครับตัว Subaru Forester X นะครับ 2008 ถึง 2012 เนี่ยสามารถโทรมาหาเราได้ที่ 029323485 ครับ 08452443 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ P1 เราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็หาข้อมูลจากได้ที่ ID Line @PONE นะครับชอบวิดีโอของเรานะครับก็สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เข้ามาติดตามผลงานวิดีโอแล้วก็คลิปวิดีโอที่มีประโยชน์ต่อๆไปของเรา วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนครับกับตัว จอ Android ตรงรุ่น Forester X 2008 ถึง 2012 ครับ บ๊ายบายครับ